กลางงานศพอันเงียบงัน เด็กชายแปลกหน้าเดินตรงเข้าหาโลงศพพร้อมประกาศว่าเขาคือลูกแท้ๆของผู้ตาย ทั้งที่ไม่มีใครเคยเห็นหน้าเขามาก่อน และในค่ำคืนนั้น ความจริงที่ถูกซ่อนมานาน เริ่มเลื้อยออกมาจากเงามืดทีละน้อย จนทุกคนต้องตั้งคำถามว่า ใครกันแน่ที่ฆ่าเศรษฐีตัวจริง งานศพสุดระทึก เด็กชายลุกกลางพิธีประกาศว่าเขาคือลูกแท้ๆของเศรษฐี ใครก็ไม่รู้จักเขา ลมเย็นพัดผ่านศาลา ทำให้ผ้าม่านสีดำสั่นไหวเบาๆ กลิ่นธูปลอยอบอวลปะปนกับเสียงสวดที่หนักแน่นและช้า ผู้คนแต่งชุดดำแน่นเต็มงาน สายตาทุกคู่มองไปยังโลงศพของเศรษฐีใหญ่ผู้ล่วงลับ บรรยากาศกดทับจนหายใจไม่สะดวก เหมือนอากาศในศาลากำลังหดตัวเข้าเรื่อยๆ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเล็กๆดังก้องไปทั่วพื้นกระเบื้อง เด็กชายอายุไม่เกิน 13 ปรากฏตัว เสื้อผ้าที่สวมเก่าและฝุ่นจับจนเห็นได้ชัด เขากวาดตามองทุกคน แววตานิ่งสนิทจนทำให้ผู้ร่วมงานรู้สึกเย็นวาบ เด็กชายเดินผ่านช่องว่างระหว่างเก้าอี้ เหมือนทุกคนถูกบังคับให้แหวกทางให้โดยไม่รู้ตัว เสียงสวดหยุดลงพร้อมกัน ความเงียบปกคลุมศาลาอย่างแปลกประหลาด เด็กชายหยุดตรงหน้าโลงศพ เงาของเขาทาบลงบนพื้นราวกับยืดยาวผิดปกติ เขายกหน้าขึ้นช้าๆ ลมหายใจของหลายคนสะดุดไปในทันที ผมคือ ลูกแท้ๆของเจ้าของงานศพคนนี้ เสียงของเขาใสแต่หนักจนทำให้ขนลุกทั้งตัว ความตกใจแล่นไปทั่วทั้งศาลา บางคนสะดุ้งจนเก้าอี้สั่น สายตาทุกคู่จับจ้องเด็กชาย แต่ไม่มีใครจำหน้าเขาได้เลยแม้แต่คนเดียว แม่บ้านเก่าแก่ของคฤหาสน์ยกมือขึ้น ดวงตาของเธอสั่นระริกเหมือนเจอสิ่งที่ไม่อยากเชื่อ เด็กชายค่อยๆหันไปมองเธอ แววตาของเขาเหมือนรู้จักเธอมานาน อากาศรอบตัวเย็นลงอย่างฉับพลัน จนหลายคนขยับตัวกอดแขนตัวเองแน่น แม่บ้านก้าวถอยหลัง สีหน้าเธอซีดเหมือนเห็นภูตผี เด็กชายยกมือขึ้นชี้ไปที่เธอ รอยยิ้มช้าๆปรากฏบนใบหน้า เสียงหัวใจของผู้คนดังแข่งกับความเงียบ เหมือนทุกจังหวะกำลังเตือนถึงบางอย่างที่กำลังจะเผยออกมา และก่อนที่ใครจะตั้งสติทัน เด็กชายก้าวเข้าใกล้โลงศพอีกครั้ง เงาของเขาสั่นไหวเหมือนรูปทรงไม่แน่นอน บรรยากาศเริ่มผิดปกติ กลิ่นธูปจางหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นคาวบางอย่างที่ทุกคนไม่อยากยอมรับว่าได้กลิ่นจริง เสียงกระซิบเบามากดังจากด้านหลังศาลา เหมือนใครบางคนกำลังเรียกชื่อเด็กชาย ด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเสียงของคนเป็นหรือคนตาย เสียงกระซิบยังดังแผ่ว ทอดยาวเหมือนกำลังเลื้อยผ่านผนังศาลา ผู้คนหันซ้ายหันขวา แต่ไม่มีใครเห็นต้นเสียงแม้เพียงเงาบางๆ เด็กชายค่อยๆหันกลับ สายตาเขาเหมือนกำลังมองทะลุอากาศไปยังสิ่งที่มองไม่เห็น ลมหายใจของผู้ร่วมงานเริ่มถี่ เหมือนทุกคนรู้สึกถึงบางอย่างที่ใกล้เข้ามาอย่างช้าๆ แม่บ้านยกมือขึ้นปิดปาก เหมือนพยายามกลั้นเสียงสะอื้นที่เธอไม่ควรมีในงานศพนี้ เด็กชายก้าวไปข้างหน้า ปลายเท้าเขาสัมผัสพื้นแต่น้ำหนักตัวกลับเบาเหมือนคนที่แทบไม่มีเงา เขาหยุดตรงกลางศาลา จ้องไปยังผู้คนที่ยืนตัวแข็งเหมือนถูกตรึงไว้ พวกคุณไม่รู้จักผม แต่เขารู้จักผมดี เด็กชายชี้ไปยังโลงศพ นิ้วของเขาสั่นเล็กน้อย ราวกับกำลังเก็บกั้นอารมณ์บางอย่างที่ไม่ใช่ความเศร้า เสียงกระซิบจากด้านหลังดังชัดขึ้น ตอนนี้เหมือนเสียงของผู้ชายสูงวัยแผ่วเบาแต่ชัดเจนราวกับอยู่ข้างหู แม่บ้านทรุดลงนั่ง มือทั้งสองกุมหัวแน่นจนข้อขาว เธอส่ายหน้าเหมือนปฏิเสธบางอย่างที่เธอไม่กล้าพูดออกมา เด็กชายเหลือบตามองเธอ สายตาที่เหมือนคำถามค้างคา คำถามที่เขาไม่จำเป็นต้องพูดออกมาเลย บรรยากาศเริ่มอึดอัด เหมือนอากาศทั้งหมดในศาลาถูกบีบจนเหลือเพียงครึ่ง แสงจากหลอดไฟกระพริบ เสมือนเงาบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ด้านบน คล้ายจะลงมาหยุดอยู่เหนือโลงศพ เด็กชายยืดหลังขึ้น ใบหน้าของเขาสงบนิ่งอย่างประหลาด เหมือนกำลังรอให้ความจริงบางอย่างโผล่ออกมาเอง จู่ๆเสียงไม้จากโลงดังเบาๆ เหมือนมีใครเคาะจากด้านใน เสียงนั้นชัดเจนจนหลายคนสะดุ้งตัวโยน งานศพถูกความเงียบกลืนกินอีกครั้ง เงียบจนได้ยินเสียงหายใจสั่นของคนหลายสิบชีวิต เด็กชายเงยหน้าขึ้น สายตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความคุ้นเคย เหมือนคนที่ได้ยินเสียงของคนในครอบครัวตัวเอง เขาขยับริมฝีปากช้าๆ ประโยคที่เหมือนรอคอยมานาน เขาบอกให้ผมมา เพราะความจริงในครอบครัวนี้ ยังไม่ถูกเปิดเผย เสียงหลอดไฟข้างบนสั่นหนักขึ้น เงาในศาลาเริ่มยืดยาว เหมือนกำลังจะพุ่งเข้ารวมกันตรงจุดเดียว แม่บ้านร้องออกมาเสียงสั่น ลากคำเหมือนเสียงติดคอ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น เด็กชายมองเธอ ราวกับรู้คำโกหกทั้งหมดตั้งแต่แรก สายตาผู้ร่วมงานเริ่มหวั่น ความรู้สึกบางอย่างกำลังกัดกินหัวใจ เหมือนทุกคนกำลังยืนอยู่หน้าความลับที่ไม่ควรรับรู้ เสียงกระซิบจากด้านหลังศาลาดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียง มันเหมือนลมหายใจกำลังเข้าใกล้ทีละก้าว เหมือนบางสิ่งกำลังจะเดินเข้ามาในพิธีจริงๆ ลมหายใจประหลาดนั้นเย็นยะเยือก เหมือนวูบผ่านต้นคอของทุกคนในศาลา จนหลายคนยกมือขึ้นลูบแขนตัวเองโดยไม่รู้ตัว เงารูปทรงคล้ายคนทอดตัวตามพื้น ยาวผิดธรรมชาติ เหมือนถูกฉีกยืดออกจากที่ที่มันควรอยู่ เด็กชายหันหัวไปช้าๆ ท่าทางราวกับกำลังฟังบางอย่างที่คนอื่นได้ยินไม่ชัด สายตาเขาขยายขึ้นเล็กน้อย เหมือนเขาเพิ่งเห็นสิ่งที่เหลือเชื่ออยู่ตรงหน้าศาลา เสียงสวดที่หยุดไปนาน กลับไม่มีพระรูปไหนกล้าขยับปาก ทุกท่านนั่งนิ่งราวกับถูกตรึงไว้ด้วยความกลัว แม่บ้านค่อยๆเงยหน้า น้ำตาไหลเงียบๆลงบนแก้ม แต่แววตาเต็มไปด้วยความตระหนกจนแทบไม่เหลือแรงพูด เธอกระซิบเสียงเบาที่สุด แต่กังวานไปทั่วศาลา เขาไม่ควรมาที่นี่ เขาไม่ควรกลับมา เด็กชายมองเธอ ไม่มีความโกรธ มีเพียงความผิดหวังที่ค่อยๆซึมออกมาจากสีหน้า ผมแค่ทำตามที่เขาสั่ง น้ำเสียงเด็กชายอ่อนลง เหมือนกำลังพูดกับคนที่เคยใกล้ชิดมาก่อน แสงไฟกระพริบแรง กระจกหน้าศาลาสั่นเบาๆ เหมือนมีแรงบางอย่างตีกระทบจากด้านนอก ผู้คนเริ่มถอยกรูดออกห่างจากโลง แต่ไม่มีใครกล้าวิ่งออกไป เท้าทุกคู่หนักเหมือนถูกตรึงด้วยโคลนหนา เสียงเคาะโลงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักกว่าเดิม เหมือนคนด้านในเริ่มหมดความอดทน เด็กชายสูดลมหายใจลึก เหมือนต้องใช้ความกล้าในการพูดคำถัดไป ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว เขาบอกผมว่า มีคนในที่นี้ทำให้เขาต้องตายแบบไม่ทันตั้งตัว เสียงอุทานหลุดออกมาหลายจุด บางคนถึงกับปล่อยกระเป๋าในมือร่วงลงพื้น แม่บ้านยกมือปิดหู หัวสั่นอย่างแรง เธอพึมพำออกมารวดเร็ว คล้ายภาวนาขอให้สิ่งที่ได้ยินไม่ใช่เรื่องจริง เด็กชายก้าวเข้าใกล้เธอ แต่ละก้าวทำให้พื้นศาลาเย็นลงทีละนิ้ว จนคนใกล้เคียงต้องขยับหนีโดยไม่รู้ตัว เขาบอกชื่อผู้ทำ เสียงเด็กชายสั่นเล็กน้อย แต่คำพูดชัดเจนเหมือนกระแทกลงกลางอกทุกคน แม่บ้านปิดตาแน่น เหมือนรอเสียงคำตัดสินที่เธอหลีกหนีมาตลอด เงาประหลาดด้านหลังศาลาขยับอีกครั้ง คราวนี้มันไม่เพียงแค่ทอดยาว มันค่อยๆลอยสูงขึ้นจากพื้น เหมือนมีรูปร่างกำลังจะก่อตัวเต็ม ทุกลมหายใจภายในศาลาแตกกระจายเป็นเสียงสั้นๆ เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เด็กชายมองเงานั้น ริมฝีปากขยับเบาๆ เหมือนพูดกับสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ผมจะบอกพวกเขาเอง ในเมื่อทุกคนปิดปากมานานเกินไป เขาหันกลับมาหาแม่บ้าน ดวงตาที่มองเธอเต็มไปด้วยความรู้แน่นอน เสียงกระซิบจากด้านหลังดังลั่นขึ้นทันที แหลม สั้น เหมือนเสียงเตือนครั้งสุดท้ายก่อนความจริงจะหลุดออกมา แล้วเด็กชายก็ยกมือขึ้น ชี้ไปยังคนที่ทำให้เศรษฐีต้องตาย อย่างช้า และชัดเจน เหมือนต้องการให้ทุกสายตามองเห็นพร้อมกัน นิ้วของเด็กชายหยุดนิ่ง ชี้ตรงไปยังแม่บ้านที่นั่งทรุดอยู่บนพื้น สีหน้าของเธอแข็งค้าง เหมือนเลือดในร่างหยุดไหลในชั่ววินาทีเดียว เสียงผู้คนรอบข้างดังระงม คำถาม เสียงโวยวาย เสียงอุทาน ผสมกันจนกลายเป็นความวุ่นวายที่ฟังดูเหมือนพายุแผดร้องในที่แคบ แม่บ้านส่ายหน้าแรง เหมือนอยากหักล้างทุกอย่าง แต่ลมหายใจเธอสั่น มือสั่น สายตาวาวโรดเหมือนสัตว์ที่ถูกขังจนหมดทางหนี เด็กชายยืนนิ่ง ไม่ก้าวเข้าใกล้ แต่แววตาของเขาตรึงเธอไว้เหมือนโซ่หนักที่ไม่มีวันขาด เขาบอกผมว่า คุณเป็นคนสุดท้ายที่เห็นเขาก่อนตาย เสียงเด็กชายทุ้มลง แต่ละคำเหมือนก้อนหินหนักทับซ้อนลงไปทีละชั้น แม่บ้านอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา มีเพียงลมหายใจหอบแผ่วเหมือนคนขาดอากาศ เงาประหลาดด้านหลังศาลา ค่อยๆชัดขึ้น เหมือนร่างของชายผู้ใหญ่ยืนอยู่ในความมืด รูปร่างไม่เต็ม เหมือนควันหนาทึบกำลังก่อตัวจนกลายเป็นคน หลายคนเริ่มถอยหลัง จนเก้าอี้แถวนอกสุดล้มลงดังสนั่น เสียงนั้นยิ่งทำให้บรรยากาศระส่ำหนักขึ้น เด็กชายไม่ละสายตาจากแม่บ้าน เขาบอกว่าเขารู้ทันคุณ รู้ว่าคุณซ่อนอะไร และคุณกลัวว่าเขาจะเปิดโปงมัน แม่บ้านยกมือขึ้นกุมหน้าอก เหมือนหัวใจของเธอกำลังเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เหงื่อไหลเป็นทางบนใบหน้าที่ซีดขาว เงาหลังศาลาเคลื่อนตัวช้าๆ เหมือนกำลังก้าวออกมาจากที่ซ่อน แต่ก้าวนั้นไม่มีเสียงสะท้อนบนพื้น ราวกับมันไม่ใช่การเดินของสิ่งมีชีวิต สักพัก แม่บ้านค่อยๆเงยหน้า สายตาของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เหมือนคนที่ถูกความจริงไล่กวดจนไม่เหลือที่ซ่อนสุดท้าย ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เขาตาย เสียงเธอแตกพร่า เหมือนพูดผ่านลมหายใจที่เต็มไปด้วยความกลัว ผู้คนรอบข้างนิ่ง ตาเบิกกว้าง หลากหลายอารมณ์พุ่งขึ้นพร้อมกัน ตกใจ สับสน หวาดผวา และบางคนถึงกับยกมือทาบอกอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง เด็กชายไม่พูดแทรก เขาปล่อยให้เธอพูดออกมาเอง เหมือนตั้งใจให้ความจริงหลุดจากปากเธอโดยไม่ต้องกดดัน แม่บ้านน้ำตาไหล มือกำชุดดำไว้แน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เขารู้ว่าฉันเอาเงินของบ้าน เขาจะเปิดโปงฉัน ฉันแค่ผลักเขา เบาๆ แค่ให้เขาล้ม เสียงเธอสั่นหนัก แต่ความสำนึกทำให้คำพูดไหลออกมาเรื่อยๆ แต่เขาล้มแรงเกินไป ศีรษะกระแทกมุมโต๊ะ เลือด เสียงเธอขาดหายไป เหมือนพูดต่อไม่ไหว ทันใดนั้น เงาที่อยู่ด้านหลังศาลา ขยับเข้ามาใกล้จนหลายคนถอยสุดผนัง ร่างเงามัวมัวสูงขึ้น รูปทรงชัดกว่าเดิม เหมือนคนกำลังเดินมาจากโลกที่ไม่ใช่ของมนุษย์ เด็กชายหันกลับไปมอง ดวงตาเขาไม่ตื่นตระหนก เหมือนเขาเห็นสิ่งนี้มาแล้วหลายครั้ง เหมือนมันเป็นเพียงผู้ใหญ่ คนหนึ่งที่เขารู้จักดี เขาเอ่ยเสียงแผ่ว พ่อครับ พ่อพอใจแล้วหรือยัง คำว่าพ่อทำให้ทั้งงานเงียบลงทันที เหมือนมีใครปิดสวิตช์เสียงทั้งศาลา เงานั้นหยุดที่ข้างหลังเด็กชาย ไม่แตะต้อง แต่ความเย็นวาบพุ่งออกมารอบตัว เหมือนเป็นการตอบกลับคำถามของเขา เด็กชายหลับตาช้าๆ เหมือนกำลังรอฟังคำกระซิบที่ไม่มีใครอื่นได้ยิน สักครู่ เขาลืมตาขึ้น ดวงตานั้นนิ่งสนิท เหมือนคนตัดสินใจบางอย่างเรียบร้อยแล้ว เขาหันไปหาแม่บ้าน ที่ตอนนี้ตัวสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ เขาบอกว่า ความจริงยังไม่หมดแค่นั้น ผู้คนหันมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าเด็กชายจะพูดอะไรต่อ เด็กชายก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว ใบหน้าเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย เหมือนสีหน้าที่รู้ความลับมากกว่าที่แม่บ้านยอมรับ เขาบอกว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในเรื่องนี้ บรรยากาศในศาลาเหมือนหยุดนิ่ง ทุกคนแข็งค้าง ตาสำรวจไปรอบๆ เหมือนกำลังมองหาคนที่ถูกพาดพิง แม่บ้านเงยหน้าขึ้นด้วยความช็อก เธอส่ายหน้าแรงกว่าเดิม ไม่นะ อย่า อย่าพูดต่อ แต่เด็กชายค่อยๆสูดหายใจ เหมือนเตรียมจะเปิดเผยชื่ออีกคน ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกี่ยวข้อง เด็กชายยืนนิ่ง ปล่อยให้ความเงียบถามลงเหนือศาลา เหมือนต้องการให้ทุกคนตั้งใจฟังถึงที่สุด เขาหลุบตาลง เผยสีหน้าที่แผ่วเบากว่าก่อนหน้า ราวกับความหนักของสิ่งที่จะพูด กดทับไหล่เล็กๆของเขา พ่อบอกว่า ความจริงที่เหลือ ไม่จำเป็นต้องทำร้ายใครอีก แม่บ้านชะงัก หยุดร้องไห้ทันที เธอเบิกตากว้าง เหมือนไม่เชื่อว่าคำพูดนั้นจะออกจากปากเด็กชาย เงาด้านหลังศาลา ที่พวยพุ่งเหมือนควันอัดแน่นเมื่อครู่ ค่อยๆจางลง เหมือนคนที่ตัดสินใจวางน้ำหนักของความแค้นลงแล้ว ความเย็นที่ปกคลุมศาลา อุ่นขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่เพียงพอให้ทุกคนกลับมาหายใจเต็มปอดอีกครั้ง เด็กชายยกมือขึ้นแตะหน้าอกตัวเอง เขาบอกว่าอยากให้ทุกอย่างจบ ตรงนี้ คืนนี้ ไม่ต้องตามล่า ไม่ต้องเปิดโปงใครอีก ให้ความผิดที่เกิดขึ้นถูกจัดการโดยกฎหมาย และให้ครอบครัวได้เริ่มต้นใหม่เสียที แม่บ้านทรุดลงกราบ น้ำตาไหลไม่หยุด เหมือนคนที่เพิ่งได้รับโทษ และการให้อภัย พร้อมกันในคราวเดียว เจ้าหน้าที่ในงานค่อยๆเข้ามาพาเธอออกไป ไม่มีใครต่อต้าน ไม่มีเสียงใดดังขึ้น นอกจากเสียงสะอื้นอ่อนๆของเธอ ที่ค่อยๆหายไปตามระยะทางเดิน ศาลากลับมาเงียบ เด็กชายหันมองโลงศพ รอยยิ้มบางๆผุดขึ้น รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยการล่ำลาที่อ่อนโยน ไม่ใช่ความเศร้าหรือความเครียดแค้น แสงไฟเหนือศาลาค่อยๆสว่างขึ้น ไม่มีการกระพริบ ไม่มีเสียงผิดปกติ เงาที่เคยยืนอยู่ด้านหลังเด็กชาย จางหายไปจนหมด เหมือนผู้ตายเดินออกจากงานของตัวเอง อย่างสงบ ไร้ภาระ ไร้ความค้างคา เด็กชายหมุนตัวกลับ เตรียมเดินออกจากศาลา ผู้คนแหวกทางให้เงียบกริบ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้สึกถึงความสงบที่เขานำมาแทนความสั่นประสาทก่อนหน้า ก่อนจะก้าวออกพ้นประตู เขาหันกลับเล็กน้อย เอ่ยเสียงเบา แต่กังวานชัดเจนทั่วทั้งศาลา พ่อฝากขอบคุณทุกคน ที่มาส่งเขาเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเขาก็ก้าวออกไป เหมือนเด็กชายธรรมดาคนหนึ่ง ไม่มีเงาตามหลัง ไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงสัมผัสของลมอุ่นที่พัดผ่าน แทนคำอาลัยสุดท้ายของเศรษฐีผู้ล่วงลับ งานศพที่เคยตึงเครียด ค่อยๆคลี่คลาย ผู้คนเริ่มขยับตัว เริ่มกลับมาพูดคุยกันเบาๆ แต่ไม่มีใครลืมเหตุการณ์นั้น เพราะในคืนนั้น ทุกคนได้เห็นด้วยตาตัวเองว่า ความจริงที่ถูกปิดซ่อน สุดท้ายก็หาทางปรากฏ ไม่ว่าจะผ่านเสียงของคนเป็น หรือเสียงเรียกของคนตายก็ตาม และงานศพค่ำคืนนี้ กลายเป็นคืนที่ครอบครัวผู้ล่วงลับ ได้เริ่มต้นบทใหม่อย่างเงียบงามที่สุด